ซื้อน้ำแข็งมาด้วย ไม่ใส่ มีหมาบ่
มาปรุงได้บัดนี้ บ่มาจากเทียน กินดิบบ่เอื้อ
กินอยู่
กินดิบก็เดี๋ยวไปขั่วก็ได้ปรุงก่อน เกลือ ผงชูรส โอ้ เหี้ย บ่ได้ขั่ววะ พริก ขั่ว เฮ้ย ไปหลบที่ไหนมาวะ
โอ้ ไปซอยข้างหน้า
ไปรออยู่มินิมาร์ทนั่นนี่เมื่อวาน
ทนายอะไร
มาหลายรอบแล้ว
มาหลายรอบก็มาแต่ตอนเมา เอาเบอร์ไว้เลยเนี่ย
เบอร์ 588 มึงบอกยามเขาบอกเขาส่งมายัน
มีหลาย หลายหม่องนะ 588 อ่ะ
เขาส่งยันซอยนู่นแหละ เขาจะดูแผนที่ให้มึง
ไลฟ์สดช่วงพี่ทันเลยครับ
ช่วงนี้มันต้องมีคอนเทนต์สักหน่อย
จวดใช่ไหม
อ่ะ คน ผักยังไม่ซอยเลยวะ โอ้ ลืมเลยเนี่ย
นี่บอก ซอยนี่บอก
ฮะ ผักมันก็ได้ โอ้ ปลูกไว้กินนั่นแหละ อย่าโละทิ้งหมดแล้วเนี่ย ดีไม่มีว่ะ เนี่ย
5286 86
เอาครับ ไม่ถ่านมันแตกเหรอวะ
ไม่บอกจะท้ายละ
ย่านเนี่ย
โอ้ ดูหน้าเลย อยู่บ้านเลยเนี่ย
หอมใบเลื่อย
เป็นใบเลื่อย
หอมใบเลื่อยไม่ต้องซอย
ต้องมีความเตะ บ้านนี้ก็ผักชีไปเรื่อย
เขาเรียกอะไรผักชีลาวเหรอ
นี่สิย่าง นี่ลาบ โอ้ ใส่แล้วเนาะ เอา ใส่ใบมะกรูดใส่ มีซอยจุ๊ มีลาบนะ เบ้อ นี่สิย่าง
โลเลยฮอด ป้อนหนึ่งตัว
เอาแล้ว
ไปตัดเอาเด้อ
นี่สิเอาไปคั่ว
ไปใช้งาน
นี่ก้อย นี่ซอยจุ๊
ดีเลย
แจ่ว
ยอมรับเลยกล่อง กล่องดี
ตับ ตับครับ นี่ มันต้องแบบนี้ แจ่วก็สิจงลงแหน่จักหน่อย เบิดเท่านั้น มา นี่ ตอนนี้แย่เลย
ต่างประเทศ
ขายไปกี่ลูกมันจะยิงกันอยู่อะ ขายไปมันยิงกูไอ้เหี้ย เอาอีกที
ประเทศไทยก็ซื้อไอ้นี่เด้ ซื้อจากพวก
ครับ
นี่เขามาแล้ว
นี่
เป็นตาย้าน
กูขายให้มันจะมายิงกูเหรอ เขาว่า แล้วก็มันขายนี่เหรอ เขาว่า
ไม่กล้ายิงกัน
แต่ตอนเนี้ยมันสายยิงได้เลย